ฮัลโหลไมค์กูไม่จมใช่ป่ะไมค์กูไม่จมใช่ไหม
ไม่จมไม่จม
อ่ะ กูขอพูดนะนี่ทุกคนเงียบนะ มึงไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกกูขอพูดรอบสุดท้ายละไฟนี้ไฟสุดท้ายละ ก็ ต่อจากนี้พวกมึงไปพวกมึงแยกย้ายกันไปมันก็คงไม่มีเสียงกูมาพูดมาบูมให้พวกมึงแล้วละรอบนี้ก็รอบสุดท้ายละ ที่กูจะพูดได้บูมกับพวกมึงพอสุดท้ายเราก็ต้องแยกย้ายกันไป เพราะฉะนั้นรอบนี้ไฟนี้ มันอาจจะไม่ใช่ไฟสุดท้ายของพวกมึงเว้ยเพราะพวกมึงยังได้ไปต่อเว้ยแต่คือมันคือไฟสุดท้ายของ Diamond Head ที่เราแบบ เล่นกันมาเว้ย gen หลักเราอะ ต่อจากนี้มันก็คงจะมีแต่พวกพี่สเก็ตใครจะไป เล่นนั่นเล่นนี่ที่ไหนกูไม่รู้หรอกมีพวกพี่สเก็ตไอ้ตั้มพวกไอ้เลดี้อย่างเงี้ยของเรามันแบบมัน gen เก่าแก่แล้วมันหมดละหมดเวลาของมันละ เพราะฉะนั้นรอบนี้กูขอให้พวกมึงรักเพื่อนเหมือนเดิม Diamond Head ไม่มีเหี้ยอะไรอยู่แล้วเราไม่ได้ fight เก่งเว้ยเรารักเพื่อนเราชุบกันเก่ง เราแบบ เราต้องเชื่อใจเพื่อนรักเพื่อนปืนวนเหมือนเดิมทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมึงมี mindset คือรักเพื่อนเล่นตรงเพื่อนเยอะ แค่นี้แหละที่กูจะพูดแล้ววันนี้พวกมึงทำให้เต็มที่เว้ยวันนี้มันจะไม่ใช่แบบ bad day ของมึงเว้ยสัตว์แต่มันเป็น bad day ของมัน fight นี้มึงไม่แพ้มันแน่นอนทุกคนถ้ามึงเชื่อใจเพื่อนรักเพื่อน วันนี้นะวันนี้ สู้ไปก่อน เฮีย เสียงอย่าหายมึงไหวแน่มึงไหวแน่ มาเตรียมพร้อมเลย
514นะ
สุดท้ายแล้วรอบเนี้ยมึงเต็มบบเลย เออมึงเอาไปเดี๋ยวไอ้เชี่ยบูรพาเดี๋ยวกูดับมันเองเดี๋ยวกูวิ่งหาตัวมันก่อนเลยไอ้เชี่ยเดี๋ยวกูรำคาญละ
มันไล่ผมไปกินนมแม่
ไฟที่แล้วกูเจอเสียงแก้วเยตีมันเต็มเลยเนี่ยไอ้เชี่ย
ก็มีเอฟเฟกต์เยอะกูบอก
ไม่เหมือนมันตายแล้วเหมือนมันพูดอะ
เปิดไฟรถเปิดไฟรถ
เปิดไฟรถเปิดไฟรถฟังพี่บอกเปิดไฟรถ เตรียม
แพนจะบอกว่าหลังบ้าน
ฟังกูนะอย่าลืมตำแหน่งนะอย่าลืมตำแหน่งอย่าลืมตำแหน่ง
ใช่อย่าลืมตำแหน่งนะแพนพูดหน่อย
ไม่เล่นตัวลบนะเว้ย
มันเข้ามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเตรียมมาแล้ว เปิดไฟรถเปิดไฟรถเปิดไฟสูงเปิดไฟสูงเปิดไฟสูงอย่าลืมตำแหน่งนะ ไอชินพี่ขอละลั่นนะกลางไฟอ่ะพี่เกตอยู่ใช่ป่ะพี่เกต ทุกคนอยู่นะเว้ย แต่ว่ากู
แพนจะบอกว่า
ฟังไอแพนนะ
ทะลุไปเอาเพื่อนบ่อยๆแค่นั้น
มันมาได้เลยเฮ้ยใครพูดที่อะไรวะบอกมาสนามบินล่าง เลิกพูดเลิกอะไรกันนี้เงียบก่อนเงียบก่อนฟังจะชนแล้วเงียบก่อนฟังกู รอบนี้กูขออย่างเดียวนะสุดท้ายแล้วจริงๆถ้าพวกมึงแพ้ไฟและมึงเอ๋อกันหมด ไม่บ่น ไม่ว่านะเว้ยมันคือสุดท้ายของพวกมึงแล้วนะเว้ยไม่ใช่ว่ามึงมานั่งโทษกันโทษนั้นโทษนี่นะ รอบที่แล้วอ่ะมึงพลาดยังไงมึงแก้ไขตัวเองถ้าจบมึงเข้าไปนอนในตู้ด้วยกันมึงไม่ต้องมาแพร่มว่ามันเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ขอให้มึงสนุกจนถึงวินาทีสุดท้ายนะเว้ยและนี่แหละคือสิ่งสุดท้ายที่กูขอแค่นั้น สู้ๆนะเว้ยพวกมึงทุกคนกูเชื่อใจพวกมึงนะเว้ยเฮีย สัตว์ ไหวไหวไหวดึงสติกลับมาเฮีย อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท ตอนนี้มันจะเข้ามาไม่หมดนะ
ชนมันเลยบอลชนเลยชนแม่
เอานอกแม่งดิรอยเฮียอะไรอะเอามาเลยอย่าให้มันตั้งตัวไอ้สัตว์รอแม่งนานละชนเลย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 ชนแม่งเลยชนไปเลยชนไปเลยชนมาเข้าไปเลยน้องเข้ามาเข้ามาไอ้สัตว์เข้ามาเข้ามามันยังมาไม่หมดมันยังมาไม่หมดชนเลยชนเลย
อย่าเพิ่งบัฟอย่าเพิ่งบัฟ หารถคนนึงหารถคนนึงหารถคนนึงขอหารถคนนึง
ลง EMP ใครไม่ใช่ปืนลง EMP
ตรง EMP นี้มาขอบ EMP นี้ใครไม่ใช่ปืนมาลงนี้มาลงตรง EMP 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 มาลงฝั่งทางเรามาลงดิมาลงดิมาลงดิมาให้หมดดิมาให้หมดมาให้หมด
มาลงให้หมด
ไหวด้วยพวกมึง สุดท้ายสุดท้าย สุดท้ายละกูขอเพลงนี้แหละไม่ได้เปิดมานาน มาแพ้อย่าว่ากันนะคนดูแพ้อย่าว่ากันนะเว้ยแพ้ก็ช่างแม่งไอ้เชี่ยสุดท้ายไอ้สัตว์ เดี๋ยวมันเฮ็ดอ่ะ
อย่าเพิ่งดันนะอย่าเพิ่งดัน
ลงนะเว้ยลงนะเว้ยเพื่อนสั่งลงได้เพื่อนลงนะ
ลงมาลงมาลงมา
ตั้งเรียบร้อยแล้วหลังบ้านเรา ฮัลโหลคิดดูไปขอเสียงหน่อยแพ้กลางคิดดูไปขอเสียงหน่อย จะลงแล้วลงให้หมดเลย สวยมันตายเยอะมันตายเยอะเพื่อนมันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
ดึงศพด้วยดึงศพด้วย ดึงศพด้วยปืนการปืนการปืนการปืนเอาปืนวงนอกมาดิเอาปืนวงนอกมาดิรถคนมันตกรถคนมันตก คุยไอ้เหี้ย ซาดเอกยะ กูเอาศพไปต่อหน่อยเอาศพไปต่อดึงศพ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  ดึงศพ สู้สู้สู้ กลับมาหลังบ้านนะไม่ได้กลับมาหลังบ้าน มาหลังบ้านเรามาหลังบ้านเรา มึงไหวแล้วน้องมึงไหวแล้วมึงไหวแล้ว ระวังมันเอาศพหลังบ้านนะโฟกัสหลังบ้านดีๆมึงเยอะกว่าโฟกัสหลังบ้านดีๆ ดึงศพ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  ชุบชุบเลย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 กลับหลังบ้านกลับหลังบ้านเดี๋ยวประเทศเดี๋ยวประเทศกลับหลังบ้าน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 ตื่นแล้วกลับหลังบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้านเดี๋ยวไปกลับบ้านลุกตะโกนลุกตะโกนลุก
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวไปกลับบ้านไอ้ตันกลับบ้าน
ไม่เป็นไรหลังบ้านไหวหลังบ้านไหวหลังบ้านไหว
เล่นเลยเล่นเลยหลังบ้านไหวแล้วหลังบ้านไหวแล้วเล่นเลยเล่นเลยไหวแล้วจัดเล่นเลย
ปืนจับปืนฟัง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 เสียงกูใครมีปืนจับปืนใครมีปืนมึงจับปืนดิมึงจับปืนมึงไหวมึงจับปืนมึงถือปืน เพื่อต่อหน่อยถือปืนถือปืน มือถือปืนนี่ถือปืนนี่ใครมีปืนถือปืนหมดเลยใครมี
กลับมาหลังบ้านกลับมาหลังบ้านมาปิดตัวชุบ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 ปิดชนรถมันชนรถมันปิดตัวชุบปิดตัวชุบ หวยอะไรสัตว์ตายไปดิเหี้ยตายไปดิสัตว์ มันตายแล้ว
เอ้ยเอ้ย
หวยอะไรเหี้ย
ไม่เขียนนะวนไปเรื่อยๆค่อยๆขึ้นมา
ดึงศพมาดึงศพมา
อเล็กจัดอเล็กอเล็กจัดอเล็กจัด
เป็นเบรกไว้
จับปืนนี่นะไปจับปืนจับปืน อีโมวันอีโมวัน
ยิงส่งกูมึงถือปืนนี่ใครมีปืนมึงถือปืนเลยมึงถือปืน
ไปเรื่อยๆมึงก็โดดล่อไปเรื่อย
เพื่อนหน่อยกลับมาเล่นเราเพื่อนหน่อยเพื่อน
มาช่วยยกศพ
อีมีเขาวงได้ไหมอีมีเขาวงได้ไหมมีใครเหลือไหมใครเหลือไหม
มันรีหมดแล้วมันรีหลังบ้านหมดแล้วมึงกลับมาแล้วประเด็น
กลับบ้าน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 ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยเพื่อน
โอ้โหเหี้ยปืนมาขับรถมายิงปืนมาขับรถมายิงเชียร์หน่อยปืนมาขับรถมายิงปืนขับรถมายิงอเล็กชุบอเล็กชุบ
ใช่ไหมพี่เลส
ทำเหี้ยเลยน้องกูไอ้ด้าเหี้ยไอ้สัตว์
ขอปืนรถดิ
เอาไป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 น้องเอาไปเอาไปเอาไปมึงไหวมึงไหวมาเล่นหลังบ้านเรามาเล่นหลังบ้านเราให้หมดมาเล่นหลังบ้านเราให้หมดมาเล่นหลังบ้านเราให้หมดเล่นหลังบ้านเราให้หมดเก็บปืนบนรถหน่อยเก็บปืนบนรถหน่อยเก็บปืนบนรถหน่อย
ผมทีแล้ว
เก็บปืนมาหน่อยเก็บปืนมาหน่อย
ไอ้แกไม่ต้องผมได้ต้องผมด้วย
ดึงเพื่อนหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ดึงเพื่อนหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ดึงเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยเพื่อน
มาแล้ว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 แล้วช่วยเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอามาเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกศพย้ายบ้านศพย้ายบ้านนี่กลับศพย้ายบ้านเลยใครกลับศพย้ายบ้านเลย
กินหาบ้านเพื่อนหน่อยกินกลับบ้านมาได้ไหม
มาบ้านมาฝั่งตรงข้ามบ้านเรา
ได้ไหมกลับบ้านมากลับบ้านมา
เฮ้ยถ้าได้ศพไปบ้านมันถ้าได้ศพถูกไปบ้านมันเลยย้ายบ้านเลยถ้าได้ศพกลับย้ายบ้านเลยไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
ยิงมันยิงมัน
กลับบ้านมากลับบ้านมาจำได้ไหมบ้านมันบ้านมันมากลับบ้านมันเฮ้ยลงมาเรื่องมัน
ย้ายศพย้ายศพเดี๋ยวไม่ได้ย้ายศพเดี๋ยวไม่ได้ย้ายศพเดี๋ยวไม่เขาวอเดี๋ยวไม่เขาวอมันย้ายไม่ได้ตรงถนนมันย้ายบ้านเดี๋ยวไม่ได้ย้ายบ้านหน่อย
ไปถึงมีเยอะถึงมีเยอะเลย
เล่นที่เดียวกันหน่อย
เมื่อวานห่อวันนี้เมื่อวานห่อวันนี้เจอมีเหี้ย
กลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้าน
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเพื่อนมันจะหมดแล้วสวยดำเอาไปน้องดำเอาศพไปน้อง
เฮ้ยกลับศพบ้านมันดีเพไม่ต้องกลับบ้าน
หยิบศพมาพี่โลตรงนั้นนะหยิบศพมาดิ
เฮ้ยเอามาหน่อยกระสอบบ้านมากระสอบบ้านเดี๋ยวไม่ได้ถือศพถือศพหน่อย ขอเพื่อนหน่อย
สองศพสองศพข้างหลังบ้านมัน
ตายไปดิสัตว์ เอามันไปดิเอามันไปดิเอามันไปดิศพมันอะ เอาศพมันหน่อยด้านหลังอะด้านหลังมันจะชุบไอ้ปืนระวังปืน ปืนระวังปืนยิงหน่อยปืนมันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบยิงเกลียวหน่อยยิงเกลียวหน่อย ยิงเกลียวหน่อยเฮ้ยเล่นเล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อยมันจะชุบมันมาชุบเยอะมันมาชุบเยอะ
เฮ้ยเฝ้าศพเฝ้าศพแบ่งคนมาเฝ้าศพหน่อยแบ่งคนมาเฝ้าศพหน่อย
ปิดตัวชุบปิดตัวชุบดิปิดตัวชุบดิมีดดิมีดดิ
ขับรถมาบ้านมาหน่อยขับปืนขับรถมาบ้านมาหน่อย
มีดดิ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 โมเออสวย เอามันดิเอามันดิเอามันดิเอามันไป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  กลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนด้านข้างอ่ะด้านข้างกลับไปเล่นกับเพื่อน
ย้ายศพย้ายศพก่อนมาช่วยย้ายศพก่อนมันจุกแล้ว
ย้ายตัวบอกย้ายตัวบอก เปลี่ยนปืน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 เดี๋ยวไม่ได้เปลี่ยนปืนเดี๋ยวไม่ได้เปลี่ยนปืน
ไอ้เหี้ยนี่ตัวแถมตัวแถมตัวแถมไม่ใช่เอาตัวแถมเอาตัวแถมนี่มึงเงียบปากมันคืออะไรเหี้ยควาย
เฮ้ยไปเล่นไปเล่นอย่าลุมเยอะเฮ้ยอย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะทำคนเดียวไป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 ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายบ้านไหวแล้ว เฮ้ยถือศพขึ้นมือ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  ถือศพขึ้นมือ ถือศพขึ้นมือมึงชนะไอ้สัส ถือศพขึ้นมือ ถือศพขึ้นมือน้อง
มีปืนถือปืน
เฮ้ยถือศพขึ้นมือถือศพขึ้นมือ มึงไหวไรเหี้ย
นี่แหละมันไม่ได้ถือมือ เอาขึ้นมือไว้ก็ได้
เฮ้ยเอาศพมาหลังบ้านเอาศพมาหลังบ้านมันหมดแล้ว ถือศพแล้วขึ้นมือแล้วถือปืนให้หมดฝั่งที่เรามา กลับมาฝั่งที่เรามาหลังสุดกลับมาหลังสุด กลับมาเยบีหลังสุด
ศพมาทางฝั่งที่เรามานะเพื่อน
เชี่ย
คามือไว้หน่อยคามือ
ไปปิดได้ปิดได้ปิดได้ เฮ้ยมันมาชุบหลังบ้านปิดชุบหลังเล็กเล็ก
ดึงไว้หน่อยดึงคามือไว้หน่อย ปืนหน่อยถือปืนเยอะๆถือปืนเยอะ
เฮ้ยโยกศพมาฟังกู
เฮ้ยมันมาชุบหลังบ้านมันมาชุบหลังบ้านมาหน่อย
โยกศพมาโยกศพมา
เฮ้ยมันมาชุบหลังบ้านมันมาชุบหลังบ้าน
ถือศพคามือทุกคนเลยใจเย็นๆถือศพขึ้นมือใจเย็นมันไม่ไหวแล้ว
สวยพี่แล้ว
น้องชุบน้องเอาไม่ได้เชี่ยมึงจะฝืนเหรอไอสัตว์มึงจะฝืนเหรอ มึงจะฝืนเหรอไอสัตว์ ทำเหี้ยอะไรสัตว์มึงทำเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรฮะมึงคิดว่ามึงจะชนะเหรอไอ้เหี้ยมึงคิดว่ามึงจะชนะเหรอไอ้สัตว์มึงแพ้อะไรควายมึงแพ้แล้วมึงฝืนเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงไม่ได้ทำเหี้ยชูทำเหี้ยอะไรมึงแพ้อะไรควายมึงแพ้อะไรไอ้สัตว์ส้นตีนไอ้สัตว์มึงแพ้แล้วมึงไม่ต้องฝืนมึงแพ้อะไรไอ้สัตว์มึงแพ้พวกกูแล้วไอ้เหี้ยมึงแพ้อะไรควาย มึงฟังกูมึงแพ้อะไรไอ้เหี้ยไอ้ทุเรศ มึงแพ้อะไรไอ้สัตว์ ลุกขึ้นมาทำเหี้ยอะไร กลับไปนอนไอ้เหี้ย มึงแพ้อะไรสัตว์ มึงแพ้แล้วไอ้เหี้ยมึงแพ้แล้ว มึงแพ้แล้ว มึงแพ้แล้วไอ้สัตว์
มีมีดไปไม่ต้องยิง
เอามันยัดมันยัดมันยัดมัน
ไม่ต้องยิงเดี๋ยวมีดยิงเดี๋ยวมีดยิงไอ้สัตว์
อ่ะมึงไม่พูดอ่ะมึงไม่พูดอ่ะ
มึงแพ้อะไรสัตว์มึงแพ้อะไรเหี้ย
มึงไม่พูดอะไร มึงเงียบ
มึงแพ้พวกกูแล้วมึงแพ้อะไรสัตว์เหี้ย ตายไปเลย กลับไปนอนเอ๋อเลยกลับไปนอนเอ๋อเลย
เนี่ยมึงออกจากกูเมื่อไหร่มึงเละแน่นอนสภาพเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ย
ตัวเองต่อไปนะไอ้สัตว์
ทุเรศไอ้สัตว์
ต่อไปนะถ้ามึงไปหากูเมื่อไหร่
เหี้ยโคตรสัตว์ใจเลยว่ะไอ้สัตว์โคตรสัตว์ใจเลย
พี่เลสประจำวงหน่อยพี่อยู่ไหมพี่เลส
อะไร
เฮ้ยมึงไม่ต้องห่อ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  ไม่ต้องห่อนะอันนี้ตัดไอ้นี่เลยห่อนอนนอนตัดเออเลย นอนห่อได้ ไอ้เชี่ย เดนมาเดนมารวมเดนมารวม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 ตบมารวมตบ
คุย
เอาเย่เอาเย่เอาเย่ได้ได้ เฮ้ยได้ได้ ได้ได้เย็บก่อนเลย เฮ้ยมึงเย็บก่อนมึงเย็บก่อน เฮ้ยเย็บก่อนเย็บก่อนเอางี้มึงอยากบัฟเฮียอะไรมึงบัฟกูให้เวลามึง2 นาทีแล้วมึงหยุดนะไปมึงอยากบัฟเฮียอะไรมึงก็บัฟเลย อยากบัฟเฮียอะไรมึงบัฟเลย เออมาละกูได้ยินละกูได้ยินละกูได้ยินมึงอยากบัฟเฮียอะไรมึงบัฟเลยนะเว้ย แล้วมึงต้องหยุดนะ ได้ยินป่ะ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  เชี่ย กูชนะไอสัตว์กูชนะไอเหี้ย มันแพ้
เจอกันนะครับน้องชายไม่มีแก้อะไร
เฮ้ย เฮ้ยเบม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  เบมเบมเบม เฮ้ยเบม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  เบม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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงฟังกูมึงฟังกูมึงฟังกู ไอ้โจโฉไอ้โจโฉ โจโฉเงียบเงียบก่อนมึงฟังกูมึงไม่ต้องไปบัฟมึงไม่ต้องไปบัฟพี่ตีหรอกเพราะตั้งแต่เมืองเปิดยันเมืองปิด MK ไม่เคยชนะไดมอนด์เฮดเลยเฮียมันชนะได้แค่หมัดไอ้สัตว์มันชนะได้แค่หมัดไอ้เฮีย มันปลอมไปงั้นแหละ
ไอ้น้องไม่ต้องมาบัฟไม่ต้องเช็ค
ให้มันบัฟไม่เยอะให้นอนบัฟเยอะมันก็เสียมารยาทไปเราให้บัฟแค่นั้นพอนะโมนะโมนะโมลงหัวมาเลยนะโม9 9 9เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแก๊งพี่ห่อ LK หมดก็ตัดเขาเอ๋อเลยนะนะโมเรียงคนเลย เพราะเราตกลงกันไว้แล้วว่าไฟนี้จะไม่อุ้มก็คือแพ้แล้วก็ตัดเอ๋อเลยน้อง แล้วก็จบ story จะจบอันนี้ไฟท้ายจบ story แล้ว ฝากลงมาหน่อยลงมาหน่อยตอนนี้ลงมาช่วยกันตัดหน่อยลงมาหน่อย โอเคโอเคโอเคพอละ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  พอละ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 เดี๋ยวทุกคนมึงฟังกูนะเว้ยไม่มีอะไรแล้ววันเนี้ยไม่มีอะไรแล้วน้อง เฮ้ยอุ้มศพอุ้มศพติดมือทุกคนเฮ้ยทุกคนอุ้มศพติดมือพอแล้วอุ้มศพติดมืออุ้มศพติดมือ แต่อุ้มศพติดมืออุ้มศพติดมืออุ้มศพติดมือ อุ้มศพติดมืออุ้มศพติดมือ อุ้มศพติดมืออุ้มศพติดมืออุ้มศพติดมือ พอพอพออุ้มศพติดมือพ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 อ เฮ้ยมึงฟังกูมึงฟังกูเฮ้ย เฮ้ยเงียบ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 เฮ้ยมึงบอกมันเงียบดิเงียบเงียบเงียบพอแล้วพอแล้วเลิกบัฟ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 พูดในวอพูดในวอมึงฟังกูมึงฟังกูนายกเขาลงมารอตัดเอ๋อแล้วมึงจะยืนบัฟจนมันไม่ได้ตัดเลยไง ยืนอุ้มศพติดมือแล้วมึงเตรียมหอมึงฟังกูมึงเตรียมหอ วันเนี้ยมึงชนะมันแล้ว มึงไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้วไปเตรียมหอไปเตรียมหอห่อแล้วเขาตัดเอ๋อห่อเลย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 ห่อให้เขาตัดเอ๋อเลยบอกตำรวจเอาบอกตำรวจเอาห่อเลยห่อเลยบอกตำรวจเอาเขาตกลงกันตัดเอ๋อแล้วจบ story แล้ว
อยู่ในรถอ่ะลืมเอาออกมา
เล่นได้แพนมี
ไอ้เหี้ยไฮอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
นะโมนะโมประกาศบอกตำรวจด้วยว่าไม่ต้องยุ่งอันนี้เขาตัดเอ๋อจบ story แล้ว
ห่อเลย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 
ไอ้ควายไอ้ตีไอ้โง่มาสว่างเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรู้ความไม่ไอ้เหี้ยรู้ความไม่ ไม่มีแล้วพี่
ไฮอยู่ไหนเรียกหากูไม่ใช่หรอไอ้สัตว์ เรียกหากูนะไม่ใช่หรอไอ้เออ
ตำรวจประกาศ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 
ตีเนี่ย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 
เดี๋ยวนายกบอกแล้วว่า
ห่อไหม
หนูมีในรถอยู่นะไอห่อ
ผมขอไม่ด่าอะไรเยอะเพราะว่าก็อย่างที่บอกผมเล่นเพื่อพิสูจน์ ผมรวมทุกเกมมาเล่น LK ตึงมือจริงๆ ในวันนี้นะครับไม่พูดเยอะเนาะ respect ทั้งคู่นะครับเดี๋ยววันข้างหน้ามีโอกาสได้เจอได้เล่นกันอีกแต่ตอนนี้ Diamond Head เนี่ยมันแตกละ ผมก็พูดตรงๆนะครับถ้าเล่นกันต่อเนี่ยยังไงก็แพ้ผมพูดตรงๆเลยไฟเนี้ยก็ถือว่าเป็นจุดจบที่ดีและผมก็ยินดีและก็ยอมแพ้แบบเต็มใจไม่ได้ว่าผมชนะ แล้วยอมแพ้เนาะ อันนี้สกอร์ LK นำรูปเกม LK นำแต่ไฟเนี้ยมันเป็นไฟท้ายและผมชนะผมดีใจสนุกมากครับคนดู LK ทุกคนน้องๆผมมันอาจจะด่าแรงไปหรืออะไรผมไม่รู้ผมขอโทษด้วยแต่ผมรู้สึกสนุกมากแล้วก็มันมากที่ LK อ่ะรู้มาเล่นแบบนี้กับผมนะมาเล่นแบบ วัดชัยชนะกับผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมขอบคุณมากจริงนะครับผม LK เป็นแก๊งที่ ผมว่าเป็นคู่ปรับที่ดีที่สุดตลอดกาลของ Diamond Head Gen นี้แล้วตั้งแต่ซัมเดย์นะครับ LK เนี่ยคือที่หนึ่งในใจผมอยู่แล้วนะครับ เนาะถ้าไม่มี LK เนี่ยก็คือเราก็ไม่ได้มันกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้คนดูเนี่ยอยู่ในขอบเขตแล้วก็อย่าไปตามด่าตามบัฟเขานะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าวัดกันตรงๆเล่นกันจนจบเนี่ย LK เนี่ยยังไงก็ชนะแต่ story เนี้ยผมยอมแพ้แบบเต็มใจยอมไม่ได้ยอมแพ้เพราะว่าของหมดหรืออะไรแต่ปลายทางสุดท้ายมันวัดกันที่ของแล้วก็ หลายๆหลายๆอย่างนะครับอันนี้ผมรวมมาทุก gen แล้วและแก๊งผมก็แยกย้ายกันไปเติบโตและอนาคตข้างหน้าผมอาจจะสร้างแก๊งใหม่ขึ้นมาขอบคุณ LK และคนดู LK มากที่มาสร้างสีสันให้ Diamond Head Gen นี้ มีคู่ปรับที่ดีที่สุดตลอดกาลเป็น LK ขอบคุณมากครับแล้ววันนี้ผมชนะได้ก็ขอบคุณมากวันนี้ก็ นะสนุกด้วยกันครับคนดู LK วันข้างหน้า SummerCity ผมอาจจะมาในนามไหนก็เดี๋ยวเจอกันครับ ไปไปไปไม่ต้องบัฟไปนะไม่ต้องบัฟแล้วนะไม่ต้องบัฟแล้วไม่ต้องบัฟแล้วไปเลย
ฮัลโหลหิวหรอ
โคตรชิวน้อง
ใครจะนอนหลับไม่สบายใจเหลืออะไรแต่วันนี้ DMH กินนะ
ไม่ปล้นกันนะ
กดตัวอะไรปล้นนะกูอยากปล้น
เฮ้ยอย่าปล้นอย่าปล้นอย่าปล้นมืออย่าปล้นทำไมเฮ้ยอย่าปล้นอย่าปล้นมือปล้นทำไมตัดเอออย่าปล้นนะอย่าปล้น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 เฮ้ยอย่าปล้นอย่าปล้น อย่าปล้นอย่าปล้นอย่าปล้น
เยอะนะ
ไฟท้ายพ่อผมจะไปยอมครับผมจะไปยอมแพ้แล้ว แม่งโคตรมันเฮีย แม่งโคตรมันในสัตว์เฮียต้องอย่างนี้ดิวะ story ส่งท้ายอ่ะ แม่งเป็น story ที่โคตรมันเลยสัตว์ เดี๋ยวก็มีแก๊งอื่นแบบโตเกิดขึ้นมาในเมืองซัมเมอร์เนี่ยครับ เดี๋ยวมีโตขึ้นมาเกิดขึ้นมาอีกเยอะ